ไตมาบ่ครับ
ก็ค่ะ
ช็อกบ่เมื่อกี้
ยังเราเป็นอย่าง
เดี๋ยวผมประสานรถแพทย์ฉุกเฉินให้แล้วครับ
เราจะหาบ่ จะหาบ่ โอ้ยโอ้ย โอ้ยจะหา อ่ะเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ต้องขยับเขยื้อนมาใส่ครับเดี๋ยวถ่ารถโรงพยาบาลมาหับจังขึ้นรถโรงพยาบาลไป
หารอค่ะเออ
โรงพยาบาลดีกว่าครับ
ใส่ถุง
มีน้ำบ่ครับมีน้ำบ่เอาน้ำให้เรากินนะ
มี
บุญเหงื่อแล้วแตกแล้ว เราฟอกไตบึงเซ็ตบ่ครับนี่ เราเพิ่งฟอกไตแล้วบ่ครับ
ฟอกไตแล้ว
โอ้
เราสิหอนบ่ของเราอีหยังแล้ว อันเรา ไตมาแล้วแม่ก็มาแต่สำนักงานเอาไอ้ตัว
อาการเป็นยังไงจ๊ะคุณลุง
เป็นโพดสักลุกลุกลุกเป็นอาปาก
สรุปแกชักไหม
โอ้ชักโพด
อ๋อเหรอ
ชักบ่
ชัก
แม่นครับชัก
โรคประจำตัวแกมีอะไรบ้างจ๊ะ
ชักแล้วก็อ้าปากค้างเมื่อสักครู่
เบาหวาน
สัก
วันนี้กินข้าวยังตอนที่ไปฟอกไต
เอาไปก่อน เออไปโลด เอาเส้นสิยางไปดอกเพิ่นนึงดอก
มีบัตรอะไรอยู่กับคุณตาไหมคุณป้าเอาบัตรมาด้วยนะ
บัตรประชาชนอยู่ไหนนะ
มีบ่
ยังแล้วเปิดกล่องมาให้อยู่
ไปมาบอกยาแล้ว
บัตรประชาชนนะ